สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวสาอ่อมหอยขมเด้อค่ะ หรือหอยที่รักนะจ๊ะ มีผักค่ะ ผักมะระน้อย เม็ดมะระแล้วก็นี่ละใส่มันขมๆค่ะพี่น้อง ต้นหอมพริกนะคะ พริกแกง ตำพริกใส่หัวหอม ตะไคร้ค่ะ ใบชะพลูค่ะพี่น้อง ใบชะพลูบ้านๆเฮานี่แหละค่ะ เก็บเอาตามฮั้วตามสวนบ้านเฮานี่แหละค่ะพี่น้องจ้า รอติดตามชมเด้อค่ะ นี่ค่ะ พี่น้อง ครัวบ้านๆ สาวสาข้างหม้อค่ะ เดี๋ยวเอาพริกแกงลงเด้อจ้าเด้อ สาวสาสิเอาพริกแกงลงเด้อจ้าเด้อ สาวสาเป็นคนถ่าย พี่ชายเป็นคนเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ให้พี่ชายเฮ็ดกับข้าวค่ะ อ่อมหอยค่ะ พี่ชายเป็นคนปรุงจ้ะ น้ำเริ่มเดือดแล้วจ้ะพี่น้อง น้ำเริ่มเดือดแล้วค่ะพี่น้อง น้ำเดือดแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้สาวสากับบ้านนอกคอกนาเฮาตื่นเช้าก็ส่วนซันส่วนซันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มันก็ธรรมดาละ บัดนี้สาวสาก็สิใส่บักหอยลงไปเด้อจ้ะ ก็ใส่หอยค่ะ หอยขมเนาะ บ้านนอกคอกนาเฮานี่หอยขมจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ใส่ลงไป อ่อมจ้ะ อ่อมแบบบ้านๆเฮา ควันกะถึกหม้อนี่เด้อจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง สาวสาใส่บักมะระลงไปหน่อยๆ ว่าขมอำลำค่ะ สาวสาชอบขมๆค่ะ เอา สาวสาใส่ข้าวคั่วก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป เพราะข้าวคั่วสุกยากค่ะ ข้าวคั่วลงไปจ้ะ โอ้ย หม้อก็แนมบ่เห็นดอกค่ะพี่น้อง มันไอ้นี่ค่ะ แดดจ้ะ เฮ็ดครัวตากแดดจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปเด้อค่ะ พี่ชายเป็นคนปรุงจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าลงไปค่ะ สุดยอดแล้วเพิ่นว่าเด้ ผงนัวใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ใส่หลายๆ หัวโลกหัวโลนจ้ะ ใส่น้ำปลานิดนึงค่ะพี่น้อง ลมก็แฮงๆพี่น้อง ถ่ายคลิปก็บ่ค่อยปานใดดอกค่ะ นี่ นี่ ตักขึ้นมา ตักขึ้นมาให้เพิ่นเบิ่ง ขอบคุณหลายๆ ผักนางเลือดลงไปเด้อจ้ะพี่น้อง ผักนางเลือดลงไปค่ะ เปียกหอมบ่นี่
เปียก
พอบ้านๆจ้ะพี่น้องจ้า ทายไอ้ใส่น้ำแป้งข้าวเหนียวลงไปค่ะ สาวๆบ่มีข้าวเบือค่ะ คลิปนี้อาจจะบ่เห็นเด้อจ้ะ ลมแฮง ลมหนาวเข้ามาแล้วค่ะ อาจจะไม่เห็นชัดนะคะ ลมแล้วก็ควันค่ะ สาวสาเฮ็ดครัวนอกบ้านค่ะ ครัวบ้านๆจ้ะ นี่ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่อมหอยจ้า แซ่บแต่แซ่บพี่น้อง เฮ็ดกันกับสามคนพี่น้องค่ะ ผักใส่ลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป ยอดผักใส่ลงไป ขมอำลำค่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง มาเด้อ มาซดกับสาวสาเด้อ ฮ้อนๆ คลิปนี้อาจจะมีควันเยอะเด้อค่ะ เพราะมันเป็นหน้าหนาวเนาะ ลมหนาวมันเข้ามาค่ะ เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ ทุกท่านดูแลสุขภาพร่างกายเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากคลิปนี้แหน่เด้อจ้า